ผมถูกถามเรื่องพวกนี้เยอะมากคุณออฟแล้ว
ใช่ๆ
โอเควันนี้ถือโอกาสรายการคุณออฟว่าผมไม่ได้ออกรายการคุณออฟนานมากนะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ผมขออธิบายไล่เลียงตามหลักการแบบนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะ
อา ยังไงครับ
ดึงเข้าตัวบทดึงเข้าคำวินิจฉัย
อา
นะ ผมอธิบายแบบนี้ก่อนคุณออฟโดยหลักการในทางรัฐธรรมนูญผมใช้หลักการก่อนนะยังไม่ได้เข้าไปสู่ตัวบทนะแล้วผมจะบอกว่า
ครับ อา ครับ
ตัวบทอะหลายคนที่ไปอ่านแล้วไม่เข้าใจอย่างมันเพราะอะไร นะ
อืม
ผมเริ่มแบบนี้ก่อนโดยหลักการของมันเนี่ยไอสิ่งที่เรากำลังเถียงกันเรื่องการถือหุ้นของคุณพิธาเนี่ยในทางรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น principle of incompatibility คือหลักว่าด้วยเรื่องการกระทำต้องห้ามในทางรัฐธรรมนูญ โดยความมุ่งหมายของหลักการในทางรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาต้องการป้องกันไม่ให้ผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยไป
ครับ
สมมุติว่าคุณไปกระทำการอะไรบางอย่างและการกระทำของคุณตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เป็นการลดทอนการทำหน้าที่ของคุณในทางรัฐธรรมนูญได้อย่างกรณีคุณพิธาคือเขาเป็นสสถูกไหมคุณอ๊อฟ
อืมครับ
ฉะนั้นการที่เขาเนี่ยไปถือหุ้นรัฐธรรมนูญอ่ะเขาเกรงว่าการถือหุ้นตรงนี้จะเข้าไปบั่นทอนการทำหน้าที่ผู้แทนของปวงชน
อืม
ในฐานะสส ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยรัฐธรรมนูญจึงห้ามเพราะเขากลัวว่าคุณพิธาอาจจะไปใช้ประโยชน์จากบริษัทสื่อที่ตัวเองถือหุ้น
ครับ อืม
หรือในขณะเดียวกันบริษัทหุ้นที่คุณพิธาถือเนี่ยอาจจะได้ประโยชน์นะครับจากกรณีที่คุณพิธาเข้าไปนั่งเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ครับ
คุณอาจจะหางบประมาณไปให้เขาบ้างคุณอาจจะทำ policy อะไรบางอย่างแล้วทำให้บริษัทเขาเนี่ยรับงานได้ไงคุณออฟนึกออกใช่ไหม
ครับ
อันเนี้ยคือผมคิดว่าอันนี้คือมุมหนึ่งที่เราอาจจะพอได้ยินนักวิเคราะห์หรือนักวิชาการหลายคนอธิบายแบบนี้แต่ผมจะบอกว่าคุณออฟ หลักการรัฐธรรมนูญไม่ได้มีแค่นั้นนะฮะคือที่ทุกคนอธิบาย
อืมๆ
เนี่ยคืออธิบายเพียงแค่คนถือหุ้นคือใครคือสส คือคุณพิธา
ครับ
แต่เอาจริงๆนะไอ้หลักการนี้มันมีมากกว่านั้นคุณออฟแล้วมันทำให้หลายคนไม่เข้าใจนั่นก็คือว่า
อืม
ไอ้หลักการตรงนี้ที่เขาต้องการป้องกันการถือหุ้นสื่อเนี่ยเพราะในอีกมุมหนึ่ง เขาไม่ต้องการให้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใช้อำนาจทางการเมืองไปแทรกแซงการใช้เสรีภาพของสื่อ
อืม อืมครับ
นึกออกไหมนั้นนั่นหมายถึงว่าอะไรรัฐธรรมนูญนอกจากจะป้องกันการหาประโยชน์แล้วจากตัวนักการเมืองก็ต้องป้องกันนะครับไม่ให้สื่อถูกแทรกแซงจากการใช้เสรีภาพของสื่อเขาต้องนำเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมาเขาต้องเสนอข่าวสองด้านอะไรต่างๆฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณปล่อยให้เขาไปถือหุ้นแล้วเขามาแทรกแซงการทำงานเนี่ยเสรีภาพของสื่อก็ถูกทำลาย
ใช่ครับ อืม อืม อืม
งั้นเวลาเราจะทำความเข้าใจเรื่องนี้มันต้องมาในสองส่วนเข้าด้วยกันเห็นไหม
ครับ
ฉะนั้นเมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าอะไรคุณอ๊อฟแสดงว่าในเชิงหลักการเขาต้องการป้องกันไม่ให้คนที่ถืออำนาจรัฐคือการเป็นสสเข้าไปแทรกแซงสื่อได้นั่นหมายถึงว่าเอาแค่นี้เราก็รู้แล้วครับว่าทำไมศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจึงไปวินิจฉัยกรณีคุณชาญชัยแล้วบอกว่าการถือหุ้นของคุณชาญชัยถือหุ้นเพียงแค่200หุ้น
อืม
แล้วมันไม่สามารถที่จะมีอิทธิพลเข้าไปสั่งสื่อซ้ายขวาได้มันก็ตรงกับหลักการที่ผมอธิบายใช่ไหมคุณออฟว่ามันไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงสั่งการสื่อได้เพราะคุณถือหุ้นแค่นิดเดียวอ่ะคุณจะไปสั่งการเขาได้ยังไง
ครับ อืม ใช่ครับ อืม
ถูกไหมฮะฉะนั้นไอ้กรณีตรงนี้
ครับ
ผมไล่เรียงมาแบบนี้ก่อนนะอันนี้เราเห็นหลักการแล้วนะคุณออฟคราวนี้เราวิ่งเข้าไปดูในตัวบทรัฐธรรมนูญ
ครับ
ไอ้ทุกวันนี้
อืม
ที่เราเถียงกันอยู่เนี่ย คือมาตรา
ครับ
98 วงเล็บ 3
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วมันเขียนด้วนๆ คือทุกครั้งนะคุณออฟที่ผมไปอธิบายแบบนี้แล้วโอ้อาจารย์ไม่รู้อาจารย์เอาอะไรมานั่งอธิบายเยอะแยะไปหมดแต่ผมไปเปิดดูมาตรา
อา
98 วงเล็บ 3อ่ะมันเขียนอยู่แค่นิดเดียวบอกว่า
อาๆ
ห้ามเป็นเจ้าของกิจการหรือ ถือหุ้นในกิจการของสื่อ เขียนอยู่แค่นี้
อา
แล้วอาจารย์ไปเอาหลักการมาอธิบายอะไรมากมายขนาดนั้นผมเป็นคนทั่วไปผมอ่านผมจะไปรู้ได้ยังไง
อา
ผมอธิบายแบบนี้คุณอ๊อฟไอ้หลักการที่ผมพูดเนี่ยถ้าไปไล่เรียงนะรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่รัฐธรรมนูญ50รัฐธรรมนูญฉบับที่แล้ว
ครับ ครับ อืม
รัฐธรรมนูญฉบับที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดจะเขียนอยู่ในมาตรา48เขาเขียนเกี่ยวเรื่องของเสรีภาพของสื่อ
อืม
นะและเขาก็เขียนบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองห้ามไปแทรกแซงสื่อนะ เขียนเหมือน
อืม
หลักการที่ผมอธิบายเมื่อกี้คุณอ๊อฟแต่ปรากฏว่าเมื่อมาในกรณีการร่างรัฐธรรมนูญ60เนี่ย
ครับ
ผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญผมไม่ทราบนะครับจะด้วยตั้งใจไม่ตั้งใจผมไม่ทราบแต่เขาไปเอาไอ้มาตรา48ของรัฐธรรมนูญ50น่ะ
อืม
นะ เอามาตรานั้นน่ะไปแยกเป็น2ส่วนคุณอ๊อฟ
ครับ
ส่วนหนึ่งไปฝากไว้ในมาตรา98วงเล็บ3ที่เมื่อกี้ที่เราคุยกันน่ะ
อา ครับ
กับอีกส่วนหนึ่งนะไปใส่อยู่ในมาตรา184วงเล็บ4
อืม
แต่จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นมาตราเดียวกันในมาตรา
อืม
ในมาตรา48ของรัฐธรรมนูญ50ฉะนั้นผมถึงบอกว่า
ครับ
ถ้าเราเข้าใจแบบนี้เวลาเราจะทำความเข้าใจว่าการถือหุ้นสื่อของสสมันทำให้เขาขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่คุณอ๊อฟต้องอ่านมาตรา98วงเล็บ3คู่กับมาตรา184วงเล็บ4
อืม อืม ครับ
นะซึ่งอันนี้ผมยังไม่เห็นคนพูดถึงอยู่นะคุณออฟลองเปิดรัฐธรรมนูญมาตรา184วงเล็บ4ก็ได้เขาบอกว่าอะไร
อืม ครับ
เขาห้ามไม่ใช่ตัวไม่ให้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยเข้าไปดำเนินการจัดการหรือแทรกแซงการดำเนินงานของสื่อเห็นไหม งั้นถ้าคุณออฟเอาอันนี้ไปเสริมกับมาตรา98วงเล็บ3นั้นมันจะเห็นชัดเจนเลยว่านี่คือความหมายที่แท้จริงของรัฐธรรมนูญ
อา อืม
เห็นไหมฮะคุณออฟลองดูเห็นไหมไม่กระทำการใดๆไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมเป็นการขัดขวางหรือแทรกแซงการใช้สิทธิเสรีภาพของหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนโดยมิชอบเห็นไหม
อืม ชัดเจนข้อ4อืม
นี่ไงผมถึงบอกว่าอันเนี้ยมันคือข้อความที่มันถูกแยกออกไปแล้วส่วนหนึ่งไปแปะไว้ที่98วงเล็บ3แต่ส่วนหนึ่งมาแปะไว้ที่184วงเล็บ4แล้วหลายคนไม่รู้ไงก็ไปอ่านไอ้แค่ไอ้98วงเล็บ3แล้วก็อ่านแล้วก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็ตีความกันไประเบิดระเบ้อเลยถือหุ้น
ครับ อา
อะไรนะหุ้นเดียวก็หลุดแล้วอะไรแล้วซึ่งมันไม่ถูกต้องเลย
เออๆๆอาๆ อืมอือๆๆๆ
นะฉะนั้นเมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยอันนี้ผมไล่เรียงไปอย่างแรกนะ
ครับ
step แรกคือ1ผมอธิบายหลักการในทางรัฐธรรมนูญไปแล้วหลักการที่ 2คือบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ
อืม
ส่วนที่3ครับคุณออฟลองดูว่าสิ่งที่ผมอธิบายมาในขั้นที่1ขั้นที่2มันตรงกับสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญและศาลฎีกาวินิจฉัยไหมมันตรงหมดเลยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาก็บอกว่าอะไร1ไปดูก่อนว่าตัว
อืม
บริษัท itv เนี่ยมีอยู่จริงไหมที่ประกอบกิจการสื่อมีอยู่จริงไหมซึ่งโอเค itv มีอยู่จริงแต่เขาประกอบกิจการสื่อไหมเขาหยุดไปตั้งแต่ปี50ถูกไหมฮะ
อืม ครับ
แล้วศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเฮ้ยคุณไปดูแค่การจดวัตถุประสงค์อย่างเดียวไม่ได้นะคุณออฟเชื่อไหม
อืม อืม
ตอนนี้ผมไปเจอใครหลายๆคนก็ยังพูดเรื่องนี้อยู่นะเฮ้ยวัตถุประสงค์ไง itv จดวัตถุประสงค์ itv จดวัตถุประสงค์
เออใช่
คุณมันอัปเดตไปนานแล้วแล้วศาลก็พูดอธิบายไปนานแล้วบอกว่าคุณไปดูแค่วัตถุประสงค์อย่างเดียวไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วมันไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญอย่างเดียวนะคุณออฟ
เออ
ศาลรัฐธรรมนูญศาลฎีกาศาลปกครองก็พูด
อืมๆๆ ใช่
เขาพูดกันคือว่าง่ายในศาลในระบบกฎหมายเขาพูดกันหมดทุกศาลแล้วว่าไปดูวัตถุประสงค์อย่างเดียวไม่ได้คุณต้องไปดูว่าเขาดำเนินกิจการไหมแล้วศาลรัฐธรรมนูญไปพูดถึงขนาดว่าเฮ้ยคุณไปดูรายได้สิ
ใช่ อืมๆๆ
ว่า
อามาจากอะไร
ไอ้รายได้ที่เข้า มาจากอะไรซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่าถ้ารายได้นั้นไม่ได้มาจากการประกอบกิจการสื่ออ่ะคุณอ๊อฟ
อา ครับ
มันไม่มีทางที่จะเป็นการดำเนินกิจการสื่อได้เลยฉะนั้นกรณีคุณพิธาเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่ากรณี
อืม
ITV เนี่ยไอ้รายได้ที่มันเข้ามาใช่ไหมครับมันเป็นรายได้ที่มาจากการลงทุน
อืม ครับ อืม
มันไม่ใช่เรื่องของการประกอบกิจการสื่อฉะนั้นผมถึงบอกว่าจากที่ผมได้เรียงหลักวิชามาบทบัญญัติรัฐธรรมนูญประกอบกับบรรทัดฐานคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งคือมันชัดเจนอยู่แล้วว่ามันไม่ผิดอ่ะ
ครับ เออ อะฮะ อาใช่ๆๆเห็นภาพผมว่าวันนี้อาจารย์อธิบายเนี่ยมันเห็นภาพชัด มากๆเลยว่าเฮ้ยทำไมวันนี้เราถึงต้องมาคุยกันเรื่องนี้นะถูกไหมครับ
ถูก
เออ
ถูกแล้วอีกอย่างนะคุณออฟผมเสริมอีกนิดนึงคือก่อนหน้านี้ก็มีคนมาถามผมเรื่องกรณีคุณพิธาไปโอนหุ้นล่าสุดใช่ไหม
ครับ อา ครับๆ
ซึ่งโอเคผมเข้าใจนะในทางการต่อสู้ในเรื่องของข้อกฎหมายเนี่ยแกก็ต้องการป้องกันสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตใช่ไหมที่ถ้าฟังจากที่คุณพิธาพูดมาใช่ไหมคุณออฟเขาบอกว่าการที่เขารีบไปจัดการเรื่องของมรดกเนี่ยให้เรียบร้อยเนี่ยเพราะว่าเขากลัวว่ามันจะมีกรณีที่
อืม ใช่ครับใช่ครับ อืม ฟื้นคืนชีพ
itv คืนชีพ
ครับ
ฟื้นคืนชีพซึ่งคุณออฟเข้าใจประเด็นที่ทางคุณพิธาพยายามจะสื่อใช่ไหมผมพยายามที่จะแปลความแบบนี้ในทางกฎหมายนะหมายถึงว่า ถ้าวันดีคืนดีเนี่ย ITV ฟื้นคืนชีพขึ้นมาคือมีการออกไปดำเนินกิจการอะไรบางอย่างแล้วได้รับรายได้อะ
อาๆ
มีรายได้ที่เกี่ยวข้องกับสื่อเข้ามามันกลายเป็นว่าเฮ้ย กรณีคุณพิธาถืออยู่บ้างหรืออะไรบ้างเนี่ยมันอาจจะมีประเด็นแล้วบอกว่าอ้าวก็ตอนแรกอาจารย์อธิบายอยู่ไงว่ารายได้ไม่ได้มาจากสื่อตอนนี้มาจากสื่อแล้วมันก็ต้องผิดถูกป่ะ
อา เออครับ
เขาไปจัดการว่าซึ่งคุณออฟถ้าถามผมในทางหลักวิชานะในทางหลักวิชา
ครับ
ผมไม่ได้
อา
มองในมุมของการสวมหมวกและการเมืองนะ ในทางหลักวิชาเนี่ยสำหรับผมเนี่ย
ครับ
ต่อให้คุณพิธาไม่โอนหุ้นไปไม่จัดการหุ้นไปก็ไม่ผิดครับ
อืมอืมๆอาเพราะอะไรครับ
ถามว่าทำไมไม่ผิดเพราะอะไร เพราะ รัฐธรรมนูญก็เขียนชัดนะครับ วันที่คุณเนี่ยไปสมัครคือวันที่เป็นหมุดหมายสำคัญที่คุณต้องวินิจฉัยวันนั้นนะ
อาใช่คือวันสมัคร
ถูกต้องฉะนั้นแสดงว่าอะไรถ้าสมมติวันดีคืนดีคุณจะบอกว่า
อืม
ITV ฟื้นคืนชีพ แล้วไม่มีรายได้เข้ามาแล้วคุณบอกว่าเขาผิดแสดงว่าคุณกำลังบังคับใช้กฎหมายย้อนหลังนะครับ
เออ อา
เห็นป่ะฮะฉะนั้นผมบอกว่าการอธิบายแบบนี้มันจึงผิดหลักการในทางกฎหมายอย่างสิ้นเชิงคุณจะไปใช้กฎหมายย้อนหลังให้เป็นโทษกับเขาแบบนี้ไม่ได้แล้วถ้าอธิบายแบบนี้ต่อไปเนี่ยมันคือการตีความที่มันเกิดผลที่มันตลกมากคุณออฟลองคิดดูว่าถ้าเปลี่ยนคุณพิธาไปเป็นคุณออฟนะแล้วคุณออฟถือหุ้นไว้แบบนี้ซึ่งอาจจะถือหุ้นแค่1หุ้น2หุ้น3หุ้นเนี่ยวันดีคืนดีเนี่ยไอ้บริษัทนั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมาคือแสดงว่าคุณออฟเนี่ยวันๆไม่ต้องทำอะไรนะ
อืม อา ครับ อืม
คือคุณออฟต้องมานั่งลุ้นนะคุณออฟนึกออกป่ะ
<chuckles> นั่งระแวง
คุณออฟ
เออ
ต้องมานั่งลุ้นเฮ้ยตายห่าแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวบริษัทจะไปทำอะไรเปล่าวะอะไรคือ
เออ
เนี่ยมันคือการไปจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้จนเกินกว่าเหตุนี่คือการตีความที่มันผิดกับหลักการในทางรัฐธรรมนูญเลย
เออ อืมอือๆๆๆๆๆ
ผมบอกว่าตรงนี้กรณีนี้ผมมองในแง่มุมไหนบอกแล้วนะครับในทางหลักวิชาการผมคิดว่าไม่ผิดแต่ว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึง
ครับ <chuckles> เออๆๆอาจารย์พอดีเวลา